เป็นตัวอย่างของความ ล้าหลังถอยหลังของการกระจายอำนาจ เพราะอะไรครับเพราะว่าเมื่อก่อนจัดเงินอุดหนุนไป ท้องถิ่นก็ไปคิดกันเอาเองตามที่สภากำหนดเวลานี้ก็เข้าใจนะครับเพราะว่ามีพรบวิธีงบประมาณ 2561 กำหนดให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นหน่วยรับขอรับงบประมาณ กับสำนักงบประมาณโดยตรง ก็ขอกันไปที่สำนักงบประมาณสำนักงบประมาณก็พิจารณาให้ ให้ไม่ให้ก็แล้วแต่จะ กำหนดหลักเกณฑ์กันขึ้น ก็มีปัญหาว่าใครสามารถจะชี้แจงได้ดีมีช่องทางมากกว่าก็ได้ไป แต่สำคัญพอเป็นอย่างนี้มาเสนอสภา กรรมาธิการของสภาก็ไปซักว่าทำไมทำถนนทำไมไม่ทำสะพานทำไมทำไฟฟ้าทำไมไม่ทำเรื่องการศึกษา ซึ่งไม่ใช่เรื่องที่กรรมาธิการและสภาผู้แทนพึงจะไปซักถามถึงแม้ว่าจะเป็นเงินภาษีอากรจากประชาชนแล้วก็สภาควรจะตรวจสอบควบคุม แต่ก็ไม่ควรไปกำกับแบบนั้น แต่มันก็มาเป็นมาแบบนี้วิธีแก้จะเป็นอย่างไรท่านประธานครับวิธีแก้ก็คือว่าแก้พรบวิธีงบประมาณ 2561 เสียใหม่ ไม่ต้องให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นหน่วยขอรับงบประมาณโดยตรง ระหว่างยังไม่แก้ คณะกรรมการกระจายอำนาจควรจะไปกำหนดหลักเกณฑ์ว่าจะมีการจัดสรรงบอุดหนุนให้แก่ท้องถิ่นด้วยหลักเกณฑ์อย่างไร เมื่อกำหนดหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนกระทรวงคลังสำนักงบประมาณก็ไปคุยกันซะ แล้วกำหนดใหม่ว่าต่อไปนี้ถ้าอุดหนุนด้วยหลักเกณฑ์แบบนี้องค์กรไหนเข้าตามหลักเกณฑ์ก็ได้เงินนั้นไปเมื่อได้เงินนั้นไปแล้วจะไปทำอะไรต้องเป็นเรื่องของเขาเป็นเรื่องของท้องถิ่นให้สภาท้องถิ่นเป็นคนตรวจสอบควบคุม กรรมาธิการและสภาผู้แทนไม่พึงจะไปตรวจสอบควบคุมในรายละเอียดว่าเขาจะทำอะไรไม่ทำอะไรเพราะท่านอยู่กันคนละจังหวัดอยู่บางคนไม่ได้เป็นสสด้วยไม่รู้เรื่องท้องถิ่นนั้นเลยแต่ไปกำกับเขาอยู่ ที่ประการสุดท้ายก็คือว่าจากเรื่องนี้แสดงให้เห็นถึงความล้าหลังถอยหลังของการกระจายอำนาจสิ่งที่ควรจะทำอย่างยิ่งผมเสนอว่าให้ไปหารือกับคณะกรรมการกระจายอำนาจซึ่งไม่ได้ประชุมมานานแล้ว ประชุมกันซะแล้วก็สังคายนาเรื่องการกระจายอำนาจกันใหม่หมด